นี่คือ 7 อันดับโรคร้ายที่คนไทยเสียชีวิตมากที่สุด อันดับที่ 7 โรคร้ายเกี่ยวกับตับเกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ กินอาหารปิ้งย่างของมันของทอดและของหวาน ลำดับที่ 6 โรคปอดอักเสบหรือปอดบวม พบบ่อยในเด็กเล็กผู้สูงอายุ รวมถึงผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำ มักเกิดจากฝุ่นควันบุหรี่ หรืออยู่ในสถานที่ที่มีผู้ป่วยจำนวนมาก ซึ่งเสี่ยงต่อการรับเชื้อ ลำดับที่ 5 ครับโรคหลอดเลือดในสมอง เกิดจากการที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย กินอาหารที่มีไขมันสูงสุด หรือเป็นโรคเบาหวานที่มีไขมันในเลือดสูง และเป็นโรคหัวใจอยู่ก่อนแล้ว ลำดับที่ 4 ครับโรคความดันโลหิตสูง หนึ่งในภัยเงียบที่มักจะเกิดจากไลฟ์สไตล์หรือพฤติกรรมการกินอาหารเครียดบ่อย ลำดับที่ 3 โรคเบาหวานโรคยอดฮิตของคนไทยที่บางครั้งมาจากพันธุกรรม แต่ส่วนมากมาจากพฤติกรรมมากกว่า ลำดับที่ 2 โรคหลอดเลือดหัวใจโรคที่ฆ่าชีวิตคนไทยวันละ 54 คน และมีผู้ป่วยใหม่เกิดขึ้นถึง 20,000 คน ซึ่งหลักๆมักจะมีสาเหตุจากการไม่ออกกำลังกาย ดื่มเหล้า ดื่มเบียร์ เครียด และก็ซึมเศร้า ลำดับที่ 1 โรคเนื้อร้ายหรือโรคเนื้องอกที่ปัจจุบันมีผู้ป่วยเสียชีวิตราวๆ 50,000 คนต่อปี ซึ่งเป็นโรคที่ตรวจหายาก และเป็นได้ง่ายมากที่สุดเพราะพฤติกรรมของคนไทยครับ อย่ารอให้โรคมาเตือนเรา ดูแลสุขภาพกันตั้งแต่วันนี้ สนับสนุนโดย G-Herb